เลิกดีสักทีเว้ย ที่รัก ที่รัก ถอดชุดนักเรียนตั้งท่ารอเลยเหรอ รู้ได้ยังไงว่าเขาชอบท่านี้ ที่รัก ยังไม่กลัวเหรออยู่ดีๆเข้ามาห้องแล้วก็ถอดชุดเปิดประตูไว้เนี่ยนะเดี๋ยวไปต่อไม่เห็นเข้าเดี๋ยวก็โดนหรอก อันนะไม่ตอบ <laughs> แสดงว่าจะให้จัดเลยใช่ไหม อืมตูดเมียคนนี้มันเด้งดึงเด้งดึงเลยว่ะ เออ เออที่รัก งั้นพี่จัดเลยนะ แหมไม่ตอบอ่ะไม่ตอบเหรอ ไม่ตอบ
พี่ก้องพี่ก้องอยู่หรือเปล่า ก้องพี่ก้องอยู่ไหมจ๊ะ พี่ก้อง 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 พี่ก้อง
เอา เออ ที่รักมาได้ไงอ่ะ เมื่อกี้อยู่ห้องไม่ใช่เหรอ
ป้าน่ะพี่นัทพี่สะใภ้พี่หรือเปล่าเมื่อวานอ่ะเห็นทะเลาะกับพี่ต่อก็เลยเมาหนัก สงสัยคงจะเข้าผิดห้องหรือเปล่า
ฮะ อะไรนะ ชิบหายแล้ว
อะไรหายคะที่รัก
เออ เปล่าจ้ะไม่มีอะไรหายจ้ะไม่มีอะไรจ้ะ
ว่าแล้วว่าต้องเป็นพี่สะใภ้สวัสดีค่ะจะไปไหนคะ
นี่จ้ะ เออพี่ว่า จะไปเข้าห้องน้ำอ่ะ แต่พี่ไม่รู้ว่าพี่ไปโดนอะไรมาเจ็บตรงนั้นมากเลยอ่ะ งั้น พี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ไปนะครับ ไอ้ก้อง
พี่ก้องพี่ต่อกลับมาแล้ว
หายไปไหนหมดวะ ไอ้ก้อง ครับครับครับ
พี่ต่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เออกล้อง แกเห็นพี่สะใภ้แกบอกว่า
อ๋อพอดีเห็นพี่สะใภ้เข้าห้องน้ำอะครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
ครับ
นี่ตั้งแต่พี่ทะเลาะแกเมื่อคืนเนี่ยยังไม่ได้เจอหน้าเลย
อ๋อเหรอครับ
ไอ้ก้อง นี่ลืมรูดซิปแล้วนะ อย่าบอกนะว่าพาน้องหวานมาบ่าๆบ่าที่บ้านอีกแล้ว
เออเปล่าครับเปล่าครับ
เฮ้ย ลูกผู้ชายน่ะไม่ต้องอายเรื่องธรรมชาติ งั้นพี่ขึ้นไปก่อนนะ
ครับได้ครับ
เฮ้ยก้อง นี่น้ำหอมแกเนี่ยกลิ่นเดียวกับพี่สะใภ้แกเลยนะ
อ๋อคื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 อตัวว่า อ๋อผมเพิ่งซื้อมาจากตลาดเมื่อวานนะครับ
เหรอ
ครับ
โอเค งั้นพี่ขึ้นไปก่อนนะ
ครับ
พี่ต่อคะ หวานขอตัวกลับก่อนนะคะ ค่ะ
จ้าแล้วเจอกันใหม่นะ
ค่ะ พี่ก้องคะ หวานขอตัวกลับก่อนนะคะ
เออครับครับครับ เกือบไปแล้วไปแล้ว
ก้อง พี่ฝันร้ายอีกแล้วอ่ะ ฝันเหมือนเมื่อวานเลยอ่ะพี่ฝันว่า มีงู มันมาเลื้อยเข้าตรงหอยของพี่อ่ะ
เออเหรอครับ เอ่อแล้ว เป็นไงบ้างครับ
พี่ว่า มันก็ฟินดีนะ
เออ เหรอครับ พี่สะใภ้ครับ คือว่า ผม มีอะไรจะสารภาพพี่ครับ คือ วันนั้น ที่ไม่ได้ฝันนะครับ ผมเผลอไปมีอะไรกับพี่อะครับ เออแต่ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับผมนึกว่าเป็นหวานน่ะแต่พอรู้ตัวอีกทีมันก็ใส่ไปแล้วครับเออพี่สบายครับพี่สบายอย่าไปบอกพี่ต่อนะนะผมขอร้องล่ะนะครับพี่สบายอย่าบอกพี่ต่อนะ
นี่
เออ
ก้อง เธอไม่ต้องกังวลหรอกนะ พี่ชายเธอเนี่ย วันๆเอาแต่ทำงาน ไม่มีเวลาให้พี่เลย พี่ว่า มันก็ฟินดีนะ
เออ ครับ เออ ถ้าฟินเนี่ย เดี๋ยวให้ผม จัดอีกรอบไหมครับ
วันนี้ไปกินชา
เออพี่พี่ต่อ เออพี่ต่อผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะเออผมไม่ผิดนะครับพี่สะใภ้ต่างหากที่เอาแบบผมอ่ะ
นี่กองจะมาโทษพี่ก็ไม่ได้นะกองนั่นแหละที่มารักหลับพี่อะพี่ต่ออย่าไปเชื่อมันนะพี่
พี่สะใภ้ต่างหากที่มาแก้ผ้าในห้องผมอ่ะ
นี่แกนั่นแหละ
พี่นั่นแหละ
แกนั่นแหละ
พี่สะใภ้นั่นแหละ พี่สะใภ้นั่นแหละพี่นั่นแหละพี่นั่นแหละ
ผิดกันทั้งคู่เลย
พี่ต่อพี่จะมาโทษฉันกับกองก็ไม่ได้นะเพราะว่าวันๆพี่อะเอาแต่ทำงานไม่มีเวลาให้ฉันเลยอะเรื่องอย่างว่าใครๆก็ต้องการ ไม่อย่างนั้นอะเขาจะมีคู่ชีวิตไปทำไมอะ
พี่ผิด เหรอ นายคิดว่าพี่อยากจะไปทำงานมากเลยเหรอ นายคิดว่าทำงานข้างนอกมันสนุกมากเลยเหรอ ที่พี่ต้องทำทุกอย่าง ก็เพื่ออยากให้ชีวิตคนในครอบครัวเราดีขึ้น ที่พี่ต้องทำทุกอย่าง ก็เพื่ออยากให้แน่ได้อยู่อย่างสบาย แน่ไม่ออกไปทำงานนี่ แน่ไม่รู้หรอกว่าข้างนอกลำบากขนาดไหนอ่ะ พี่เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก เหนื่อยที่ต้องเจอกับสิ่งพวกนี้ เหนื่อยกับโลกภายนอก ยังต้องมาเหนื่อยกับเรื่องพวกนี้อีกเหรอ นี่ คือสิ่งที่แนทกับก้อง ตอบแทนพี่ เหรอแนท ไอ้ก้อง ตั้งแต่พ่อแม่เราเสียไปเนี่ย ก็มีแต่กูไม่ใช่เหรอวะ ที่ดูแลมึงอะ จ่ายค่าเทอมให้มึง เลี้ยงดูมึงเป็นอย่างดี นี่เหรอวะ สิ่งที่มึงตอบแทนกูอะ ฮะ ไอ้น้องรัก อนาคตที่กูสร้างมาเนี่ย ทั้งรถทั้งบ้านที่กูซื้อมา วันนี้มันพังหมดเลยเว้ย พังกับสิ่งที่พวกมึงสองคนทำกับกู มึงรักพี่สะใภ้มึงมากใช่ไหม ได้ ในเมื่อทุกอย่างก็พังอยู่แล้ว ทั้งรถทั้งบ้าน รวมทั้งมัน กูให้มึง โชคดี ไอ้น้องรัก พี่ต่อ พี่ต่อ พี่ต่อ